สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับเรียนรู้นะครับไอ้สายตัวนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักมันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับโอเค สายตัวนี้นะครับก็ที่เป็นสีสีแบบนี้นะฮะ น่าจะพอมองเห็นเนาะเดี๋ยวหันไฟนิดนึง นี่ฮะสายแบบนี้ นะครับมันจะมีอยู่หลักๆมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก่อนอื่นนะครับชื่อของมันคือสาย JUMPER นะครับสาย JUMPER นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เชื่อมเป็นการทดลองบอร์ดวงจรนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมควบคุมฮาร์ดแวร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะได้ใช้สายพวกนี้นะครับในการทดสอบทดลองระบบที่เราทำนะครับ ทีนี้ สายแบบนี้มันมี แบบไหนบ้างนะครับ มันมี 3 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ มันจะมีก่อนอื่นนะครับ มันจะมีหัวนะครับที่เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ หัวตัวผู้ตัวเมียนะครับ แบบแรกนะครับแบบ ผู้ผู้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแบบชัดๆ ให้ดูนะครับ ผู้ผู้ก็คือ ทั้งสองข้างของสายไฟนะครับ จะมีเข็มนะครับ จะเป็นเข็มนะครับ จะเป็นแบบเข็ม นะ เป็นหัวเข็มนะครับ เป็นเข็มนะครับ แล้วแบบที่2ครับ เป็นแบบ ผู้เมียนะครับ ผู้เมียก็คือตัวฝั่งหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับ และฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมียก็คือเป็นรูเสียบนะครับ เป็นรูเสียบ นะครับ โอเค แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็น เมียเมียครับ แบบเมียเมียนะครับ สองข้างนะครับก็จะ เป็นรูเสียบนะครับ รูเสียบสำหรับรูสำหรับเสียบนะครับ ก็เรียกว่าเมียเมียนะครับ หรือว่าถ้าเราค้นหาซื้อนะครับก็เป็น jumper cable jumper นะครับแบบ F ทับ F F ทับ F ก็คือเมียเมีย M ทับ M ก็คือผู้ผู้นะครับ แล้วก็ F ทับ M หรือ M ทับ F นะครับก็เป็นผู้และเมียนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะ นี่ฮะอย่างบอร์ดวงจรตัวนี้ตัวนี้บอร์ด ESP 32นะครับESP 32นะครับ มันก็จะมีขานะครับ ขาไว้เสียบอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับเขาเรียกว่าเป็น pin นะครับ เป็นเข็มออกมา แล้วเวลาเราจะไปเชื่อมอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น ผมจะ ใช้เสียบเอาแบบง่ายๆเนาะ เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เนี่ย นะครับ มันเป็นเข็มเราก็ต้องใช้สายที่เป็น เมียเมียเป็นเมียก่อนนะครับ ฝั่งนึงเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย และทีนี้ผมจะไปเสียบกับ หลอด LED นะครับ หลอด LED นะฮะ ตัวนี้เป็นหลอดที่เป็นหลอดใสนะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นหลอด LED หลบเดี๋ยวหลบให้ก่อน ฟึบนี่หลอด LED นะครับ มี 2 ขานะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็แทนตัวผู้นะครับ เราจะเอามาเสียบแล้วก็เสียบโดยการใช้ เนี่ยฮะ เนี่ยเสียบลงไปที่รูมันนะครับ เสียบไปที่รูของมันสมมติเอาง่ายๆก่อนนะนี่แบบนี้ นะครับก็จะได้หลอด LED นะครับนี่ เสียบกับสายอย่างนี้นะครับ โอเคไหม นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีบอร์ดแบบนี้เหมือนกันนะครับบอร์ดแบบนี้ นะครับบอร์ดที่เป็นรูแบบนี้อันนี้คือ protoboard นะครับเดี๋ยวค่อยแนะนำกันอีกทีหนึ่งเนาะเวลาเราใช้นะครับเราก็จะ ถ้าแปลงมาอย่างเงี้ยถ้าเราจะพ่วงอย่างเงี้ยนะครับไอตัวเนี้ยเป็นตัวเมียฝั่งนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับเพราะมันเป็นรูใช่ไหมครับเป็นรู นะครับเป็นรูจะเสียบก็เสียบไม่ได้เราจะต้องเปลี่ยนครับเอาเป็น สายตัวผู้และเมียนะครับ อันนี้ก็เสียบลงไปก่อนนะครับอันนี้แบบเสียบมั่วนะครับแต่ว่าอย่าไปเสียบมั่วนะครับ อย่าไปเสียบมั่วนะครับต้องรู้จริงๆว่ามันต้องเสียบรูไหนอันนี้ผมเทสเฉยๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัวเมียนะครับก็เอาไปเสียบที่บอร์ดอย่างนี้นะครับเอาเข้ากัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สายทีนี้มันก็จะมีทั้งหมดนะครับมีกี่สีนะครับมีกี่สีครับ มี ดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทั้งหมด10สี นะครับ10สี เนาะซึ่งเราก็จะแทนตัวเลขนะครับแทนตัวเลขเนี่ย ดำก็คือ0นะครับดำ0นะครับน้ำตาล1แดง2ส้ม3เหลือง4เขียว5ฟ้า6ม่วง7เทา8ขาว9นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นดำเป็น10แต่จริงๆก็เอาไว้เรียงแบบนี้นะครับแล้วก็ เวลาเรา ทำมาตรฐานในการเสียบนะครับเสียบสายเนี่ยบางทีเราอาจจะเอาดำเป็น ground หรือว่าเป็นลบนะครับแล้วก็ขาวอาจจะเป็นบวก นะครับ หรือถ้าในตัว servo เนี่ยนะครับก็ตัวน้ำตาลจะเป็นลบแดงเป็นบวกนะครับ สีส้มเป็นสัญญาณอันนี้ก็อยู่ที่เรา ก็ต้องดูนะครับว่าแต่ละอันก็จะมีมาตรฐานของเขาแต่ถ้าเราจะทำมาตรฐานของเราเราก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเราจะใช้สายอะไรสำหรับไฟอะไรนะครับ ก็ในการแยกสีนะครับมันก็เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบด้วยนะครับแล้วก็การไล่วงจร นะครับว่า มันจะได้ตรวจง่ายนะครับว่าสายสีไหนไปเสียบอะไรถ้าเราใช้แดงเป็นไฟบวกอยู่แล้วนะครับก็พยายามจำให้ได้ว่าเราใช้แดงเป็นบวกแล้วก็ดำเป็นลบอย่างเงี้ย นะครับ ในการเดินสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับจอนะครับให้ดูนะครับการเสียบสายเดี๋ยวขอไปดูตรง อย่างตัวนี้นะครับเป็นการเสียบแบบลอยๆนะครับเป็นการเสียบแบบลอยๆเนาะ เป็นการเสียบแบบลอยๆ นะครับแต่จริงๆเราก็ต้องมีเอาบอร์ดตัวนี้เสียบกับแผ่นตัวนี้นะครับบอร์ดอเนกประสงค์ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ยกตัวอย่างให้ดู เวลาเราเสียบวงจรนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้สีแดงนะครับนี่สีแดงเป็นเท่าไหร่ครับเป็น5โวลต์นะครับ5โวลต์ แล้วก็มาเสียบที่บอร์ดซึ่งมันก็เป็นร่องนี้นะครับร่องสี วงเขียวๆตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวกทั้งหมดแล้วก็สีดำครับผมให้เป็น ground นะครับก็คือไฟลบนะครับเป็นลบเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็กำหนดว่า สีอะไรจะเสียบเลขอะไรเวลาไล่สายก็จะได้ง่ายเวลาลอกนะฮะเวลาลอกหรือทำตามก็จะได้ง่ายนะครับโอเค ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับในการเวลามันอยู่บนโปรแกรมนะครับมันก็ดูง่ายถ้าแบบนี้มันจะค่อนข้างที่พิถีพิถันนะครับแต่ถ้าเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าเราดูตามตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือไม่ได้ใช้ protoboard เลยนะครับไม่ได้ใช้ breadboard นะครับก็คือบอร์ดอเนกประสงค์บอร์ดไข่ปลาตัวนั้น เนี่ยมันไม่มีหรอกครับที่จะเอาสาย jumper แล้วมาเสียบที่ตัวต้านทานแบบนี้ไป นะครับนอกจากจะเป็นการบัดกรีนะครับหรือว่าเชื่อมสายไฟโดยใช้หัวแรงนะครับเชื่อมอย่างนี้นะครับคือบนโปรแกรมน่ะมันก็จะเหมือนจะง่ายนะครับก็จะเป็นการทำง่ายๆเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับในความจริงแล้วเวลาเราทำเราก็ต้องเอาจิ้มลง breadboard อย่างนี้นะครับเอาลง breadboard นะครับมันก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งเวลาทำจริงเราก็ต้องมาใช้บนนี้เพราะว่ารูเสียบมันเยอะ นะครับสายก็จะไม่ยุ่งเหยิงด้วย นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับเรื่องสาย jumper ก็จะมีอยู่3แบบนะครับ แบบ MM นะ M ทับ M ก็คือผู้ผู้นะครับ M ทับ F ก็คือผู้เมีย นะครับแล้วก็ F ทับ F ก็คือเมียเมียนะครับลักษณะก็แตกต่างกันแค่ปลายทั้งสองข้างนะครับปลายทั้งสองข้างก็มีหัวเข็มแล้วก็เป็นแบบรูนะครับทีนี้ความยาวของมันนะครับ ความยาวของมันก็แล้วแต่เราจะหาซื้อได้ก็จะมี10เซนติเมตร20 15 20 30 40นะครับเราก็ผมก็จะ โดยปกตินะผมจะใช้ตัว20เป็นหลักๆก่อนนะครับหลักๆแล้วก็พยายามมีให้มันครบนะครับทั้ง3ประเภททั้ง3ลักษณะนะครับ แล้วส่วนถ้าโปรเจกต์เรามันชิ้นใหญ่หรือว่ามันต้องเดินสายอะไรเยอะอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเอาสายยาวๆนะครับหรือถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะครับเราก็อาจจะ เป็นสายที่เสียบพ่วงอย่างนี้ก็ได้นะครับเสียบต่อกันนะครับเสียบต่อกัน เวลาเสียบต่อกันก็พยายามให้เป็นสายสีเดียวกันนะครับ เป็นสายสีเดียวกันในการเสียบ เนาะเพื่อจะได้ไม่สับสนไม่งงเวลาไล่วงจรว่าอะไรมันทำไมมันไม่หมุนไม่เดินนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นความรู้ พื้นฐานนะครับที่เราต้องรู้ว่าการใช้สายพวกนี้นะครับ เพื่อมาทดสอบทดลอง เมื่อเราทดสอบทดลองได้แล้ว เราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการใช้สายไฟในการบัดกรีหรือทำแผ่น PCB นะครับปริ้นนะปริ้นเขียวๆนะครับที่วางอุปกรณ์ก็จะได้เป็นงานที่มีมาตรฐานมากกว่า นะครับ อันนี้เป็นแค่การเอามาใช้ในการทดลองโค้ดทดลองว่าเราเข้าใจถูกเนาะเสียบถูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะนะครับ ก็ขอบคุณและช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ